เป็นน้ำพุช็อกโกแลตที่ใหญ่และน่ากินสุดๆ แต่ทำไมฉันถึงได้กินช็อกโกแลตกับปลาเหม็นๆแบบนี้ น่าขยะแขยงเคทเธอควรดีใจกับเพื่อนของเธอนะ เพราะฉันได้ลูกกวาดสกิทเทิลถุงใหญ่ มันต้องเข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตอย่างแน่นอน เดี๋ยวก่อนสิ แล้วลูกกวาดของฉันอยู่ที่ไหนอะ ใช่แล้วฉันต้องระวังมากกว่านี้ ไม่อย่างนั้นลูกกวาดของฉันคงเสียเปล่าอะ จริงด้วย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงไม่ให้ขนมหายไป เพื่อที่จะทำมัน เราแค่ต้องเปลี่ยนช็อกโกแลตของเหลวให้เป็นของแข็ง และข้างในจะมีลูกอมสีๆต่างๆด้วยนะ ตอนนี้แค่ต้องกระจายลูกกวาดให้ทั่วเครื่องวาฟเฟิลแล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลต ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการแล้วด้วย เทลงไปเลย เรียบร้อย ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอ เคทบางทีตอนนี้เธอสามารถลองปลาได้นะ ไม่มีทางฉันจะรอนะ เออก็ได้ งั้นตอนนี้คอยดูฉันมีความสุขกับช็อกโกแลตแท่งที่ทำสดๆของฉันแล้วกัน อืม นี่มันอร่อยเกินบรรยายเลย ดูเหมือนว่าฉันไม่สามารถหนีจากปลาได้เลยอะ ฉันต้องหาวิธีที่จะกินมันไม่ให้เหม็นคาวปลาด้วย ไม่อยากกินเลย ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันคิดดูว่าเบ็ดตกปลาสามารถช่วยฉันเรื่องนี้ได้ ตอนนี้ก็แค่ต้องตกมันขึ้นมา ต้องหวังว่าช็อกโกแลตจะช่วยได้นะ ถึงลึกๆฉันจะรู้อยู่แล้วก็เถอะ เอาล่ะ เป็นไงเป็นกัน โอ้ยน่าขยะแขยงอะไม่ใช่ปลาที่อร่อยขึ้น แต่ช็อกโกแลตยิ่งแย่กว่าเดิมซะอีก ใช่แล้ว แค่มองฉันก็อยากอ้วกอะ และฉันโชคร้ายสุดๆ ที่ต้องกินปลาอีกหลายตัว แต่ว่ายิ่งกินเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งหลุดพ้นเร็วเท่านั้น โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าเบ็ดตกปลาฉันรับน้ำหนักปลาหลายๆตัวไม่ไหวอะ ใช่แล้ว แล้วตอนนี้เพราะเธอ น้ำพุช็อกโกแลตของเราเหม็นคาวปลาไปหมดเลย โทษทีนะฉันพยายามแล้วอะ อ๋อ ฉันมีพัดลมจิ๋วที่สามารถกำจัดกลิ่นอันที่ไม่พึงประสงค์ออกไปได้นะ ฉันหวังมันจะช่วยได้ สามารถจัดการกับหมอกเหม็นๆแบบนี้ได้นะ ไม่ มันไม่ได้ผล งั้นเราต้องรีบคิดอะไรสักอย่างแล้ว และฉันรู้แล้วว่าอะไรสามารถช่วยเราได้ ฉันมีน้ำยาล้างจาน มันสามารถช่วยเราล้างน้ำพุช็อกโกแลตได้แน่นอน ฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เหม็นจังเลยอะ ต้องใส่ลงไปเยอะๆ ช่วยเราด้วย สุดยอดไปเลย กินหายไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอใส่น้ำยาล้างจานเยอะเกินไปนะ ใช่ มันมีฟองเยอะเกินไปจริงๆด้วย ตอนนี้ต้องรีบช่วยช็อกโกแลตของเราด่วนเลย อยู่ไหนอะ โรส อย่าโกรธฉันนะ ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะ ยังดีนะที่ฉันกินขนมของตัวเองไปแล้วก่อนหน้านี้ ถ้ากินหลังจากเธอฉันต้องโกรธมากกว่านี้แน่นอน ครั้งนี้อะไรรอพวกเราอยู่นะ โอ้เย่ในที่สุดของอร่อย มาร์ชเมลโล่ ส่วนฉันได้ไข่ไก่งั้นเหรอ ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะฉันต้องกินมันจริงๆอะ ฮ่าฮ่าครั้งนี้เธอได้ของแย่ๆ ฉันคิดว่าทุกอย่างมันยุติธรรมดี ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงให้มันง่ายขึ้น เราจะเริ่มด้วยการตอกไข่อย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เปลือกมันแตกเข้าไป ข้างในนี้มันน่าขยะแขยงมากก็เทออกไป ต่อไปฉันต้องใช้เปลือกไข่ เทช็อกโกแลตลงไปข้างในเลย และจากนั้นก็ปล่อยให้มันแข็งตัว และจากนั้นก็สามารถเอาเปลือกไข่จริงๆออกได้ พร้อมแล้ว ตอกออกไปเลย ตอนนี้จะได้เปลือกไข่ช็อกโกแลตแสนอร่อย ดูสิมันน่ากินมาก มันจะทำหน้าที่เหมือนภาชนะสำหรับช็อกโกแลตเหลวให้ฉัน ตอนนี้ฉันเปลี่ยนไข่ไก่ธรรมดาธรรมดาให้เป็นช็อกโกแลตได้ แบบนี้ฉันเลยสามารถกินมันได้ง่ายขึ้น และยิ่งกว่านั้นตอนนี้มันอร่อยมากด้วย ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีความสุขกับไข่ไก่ธรรมดาแบบนี้นะ อืม นี่มันอร่อยมากเลย แถมฉันยังได้กินช็อกโกแลตไปอีกตั้งเยอะด้วย อะไรจะเจ๋งไปกว่านี้นะ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันก็สามารถกินมาร์ชเมลโล่ของฉันได้แล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมันสักนิด เพราะพวกมันไร้ที่ติอยู่แล้ว แถมยังเคลือบด้วย sprinkle สีน่ารักน่ารักด้วย และถ้าจุ่มในช็อกโกแลตก็ยิ่งสวยยิ่งขึ้น โอ้ฉันอยากกินทั้งหมดในครั้งเดียว มันทั้งอร่อยและน่ากินเกินห้ามใจ ฉันคิดว่าฉันทำได้นะ ยิ่งมาร์ชเมลโล่เยอะ มันก็ยิ่งอร่อย เอาล่ะ แล้วอันสุดท้ายอยู่ที่ไหนนะ แทนแท้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ดูสิ ฉันกินเก่งที่สุดเลย โอ้เซ็งจังเลยเหลือแค่มาร์ชเมลโล่อันเดียวรอฉันอยู่ แต่ฉันรู้แล้วต้องทำไงให้มันอร่อยยิ่งขึ้น เพื่อที่จะทำมันเราแค่ต้องการเข็มฉีดยาอันใหญ่ๆ และจากนั้น ก็บีบช็อกโกแลตเข้าไปในมาร์ชเมลโล่ และจากนั้นมาร์ชเมลโล่จะใหญ่ขึ้นและก็อร่อยมากขึ้นด้วย โอ้ มันน่ากินมากจริงๆอะ ใช่แล้วมากินกันเลย นี่ เธอกินได้ดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตของเธอ พอทีหยุดนะ อืมให้ตายฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตเลยอะ แต่ว่าฉันได้กินนะและมันอร่อยมากด้วย เอาล่ะหมดแล้วฉันรู้สึกดีมาก ย้ำ โอ้โรสโทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ ว้าวของอะไร ให้ตายเถอะฉันนึกว่าเป็นของขนมอะแต่เป็นอาหารหมาคนกินไม่ได้ด้วยซ้ำน่าสงสารจังส่วนฉันได้ขนมหวานเสียบไม้อีกครั้งนะ และครั้งนี้ก็คือมาการอง ดีจังเลยได้ของอร่อยติดกันสองรอบยิ่งเกิดช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยมากขึ้น โอ้ใช่นี่มันอร่อยมากเลยของจริง เอาล่ะหมดไปแล้วอันหนึ่ง ฉันจะไม่กินมาการองแบบธรรมดาธรรมดามันน่าเบื่อมากเกินไป ฉันคิดว่ามันคล้ายกับอิโมจิมากๆเลยนะ แล้วทำไมไม่ใช้ช็อกโกแลตเป็นสีล่ะ วาดลงไปเลย เอาล่ะแต่ละอันจะมีอารมณ์เป็นของตัวเอง และตอนนี้กินมาการองก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป และทุกชิ้นมีอารมณ์ที่แตกต่างกันด้วย เราสามารถทำหน้าตามได้ อ้ำ โอ้โหแบบนี้สนุกขึ้นไปใหญ่ใช่แล้วฉันเท่มาก โอ้เป็นไอเดียที่สุดยอดมากเลยโอ้ขอฉันกินมาการองชิ้นสุดท้ายได้ไหมอะ ฉันทำหน้าแบบนั้นได้ด้วยนะ ทำหน้าแล้วฉันก็กิน เน่ ใครอนุญาตให้เธอเอาขนมของฉันไปเนี่ย มันไม่ยุติธรรมเลยเธอขโมยขนมของฉันไปไม่ละอายใจบ้างเหรอ ฉันต้องกินอาหารหมาจริงๆเหรอแค่เปิดกล่องก็ได้กลิ่นลอยขึ้นมาเลย กลิ่นน่ากลัวมากแล้วก็แรงสุดๆกระดูกแบบนี้มีแค่หมาเท่านั้นแหละที่อยากกินนะ แม้ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยสักนิด ยังดูน่ากลัวอยู่ดีเลย อย่างน้อยอาจช่วยเรื่องรสชาติก็ได้มั้ง แบบนี้ดีขึ้นจริงๆนะ โอ้ไม่อะฉันได้รสของมันแล้ว นี่มันสุดจะทน แต่ยังไงเธอต้องกินให้หมดถุงนะ ฉันหวังว่าฉันจะทำได้นะ เราต้องหาวิธีกินให้มันหมดเร็วๆ ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยด้วย ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ แล้วถ้าฉันทำเป็นกระดูกใหญ่ๆหนึ่งชิ้นล่ะ ได้กินมันได้เร็วมากขึ้น จะได้ไม่รู้สึกถึงความขยะแขยงด้วย ใช้ช็อกโกแลตเป็นกาว แล้วก็มาต่อกันเลย เอาอีกนิดนึง แล้วก็พร้อมแล้ว เห็นงานของตัวเองนี่รู้สึกดีจังเลย เก่งมากเลยโรส แล้วก็กินให้อร่อยนะ โอ้ น่ารักจังเลยดูนั่นสิเจ้าหมาตัวน้อย มันต้องชอบกระดูกมากกว่าฉันแน่นอน เอาไปกินสิ โอ้ ดูเหมือนว่าหมาอยากกินเธอมากกว่านะ นี่มันแย่มาก ฉันแค่อยากให้มันกินนะ แต่ตอนนี้มันจะกินฉันพร้อมกับกระดูกแล้วอะ โอ๊ยน่ากลัวจังเลย แล้วก็น่าขยะแขยงด้วย ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยน้ำลายอะ ก็ยังดีที่ฉันไม่ต้องกินกระดูกอะน่าสงสารจัง โอ้ งั้นก็หมายความว่าได้เวลาเริ่มการแข่งขันทำอาหาร ใช่ค่ะ และหนูต้องการไก่ย่าง โอ้ สบายมากย่าทำได้ ไก่งั้นเหรอ แล้วมันต้องทำยังไงอะมันทั้งเมือกแล้วก็น่าขยะแขยง หยุดเลย เธอทำอะไรเนี่ย เธอไม่สามารถทำแบบนี้กับวัตถุดิบได้นะ หยุดเลย คุณย่าจะบ่นอะไรนักหนาคะ แล้วจริงๆทำไมต้องทำอาหารด้วยในเมื่อมีร้านอาหารที่เชี่ยวชาญเรื่องไก่อยู่แล้ว นี่ไงแค่กดสั่งไก่ เค เอฟ ซี ง่ายจะตายไป โอ้ มาแล้วขอบคุณนะคะ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครสังเกตเห็นถ้าฉันจะกินไก่สักน่อง อดใจไม่ไหวจริงๆ ส่วนฉันจะทำไก่ตามสูตรพิเศษของตัวเอง ขั้นแรกเราจะหมักไก่กับซีอิ๊ว และจากนั้นก็ห่อด้วยกระดาษฟอยล์ ให้รสแทรกซึมและเราเอาไปเข้าเตาอบกัน ส่งไปเลย เข้าเป้าเป๊ะ ฉันนี่เก่งจริงๆและต่อไปเอาแตงโมมา แตงโมงั้นเหรอ ใช่ใช่คุณย่าแตงโมนี่แหละ แต่ว่าต้องเอาเนื้อในของแตงโมออกก่อน และนี่คือสูตรที่ยอดเยี่ยมที่ฉันเคยทำมาแล้วต้องหลายครั้ง นี่ เชฟ ทำอะไรกันเนี่ย ทำไมต้องขว้างแตงโมมาที่หญิงชรา โอ้ย โอ้แตงโม เจ๋งเลย
What?
เอาล่ะไก่สุกแล้ว ทีนี้ต้องเอาไปไว้ในแตงโม มาดูกันว่าโซฟีจะซาบซึ้งกับอาหารอันโอชะจานนี้หรือไม่ ทุกคนทำเสร็จแล้วเหรอ โอ้โอ้ยส่วนฉันก็เขมือบไก่ เค เอฟ ซี จนหมดโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่เป็นไร โซฟีกินกระดูกก็ได้นะ เอาล่ะมาดูกัน ใครทำอะไรมาให้หนูบ้าง นี่มันแตงโมอะไรกันเนี่ย แล้วเกี่ยวยังไงกับไก่ย่างอะโอ้คุณย่าเหมือนเคยเลย ไมลี่ คาดหวังอะไรจากไมลี่ไม่ได้เลยอะขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ หนูจะไม่แทะกระดูก และก็แตงโม ไม่เอาเหมือนกัน ไม่นะ เธอทำแตงโมของฉันแตก แต่ว่าหนูจะไม่ปฏิเสธไก่ของคุณย่า มั่นใจว่ามันต้องอร่อยแน่ๆกลิ่นหอมจัง อืม เนื้อนุ่มจังเลย โอ้ใช่เลย ผู้ชนะรอบนี้อย่างไม่ต้องสงสัย โอ้ช่างวิเศษเหลือเกิน แต่ไม่น่าแปลกใจย่าฝึกฝนมาหลายปี และครั้งนี้หนูต้องการวาฟเฟิลทำได้ไหมคะ วาฟเฟิลสบายมากจ้ะ เมื่อไม่นานมานี้ย่าเพิ่งเรียนวิธีใช้เครื่องทำวาฟเฟิล เทแป้งลงไป และจากนั้นก็ปิดฝา แป้งสีขาวสำเร็จรูปไร้สาระ มันจะเจ๋งกว่าถ้าเราทำวาฟเฟิลที่สดใสจากแป้งหลากสี ใช่ แป้งหลากสีไอเดียไม่เลวเลย แต่ฉันก็มีของดีเหมือนกัน ฉันอยากทำวาฟเฟิลหมากฝรั่ง ไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนแน่แน่ ไม่รู้สิจ๊ะ พวกเธอทำอะไรกัน เอาล่ะ แต่วาฟเฟิลของย่าโอ้ยร้อนจังเลย และทีนี้ก็ได้เวลา ตกแต่งด้วยผักสลัด ไข่ชีส และก็เนื้อสัตว์ มันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ คุณย่าน่าเบื่อต่างหาก ดูและเรียนรู้จากผม อาหารไม่ควรแค่อร่อยเท่านั้น แต่ว่ายังต้องสวยงามอีกด้วย ฉันสร้างสายรุ้งที่แท้จริง และเมฆน้อยจากวิปครีม และตกแต่งด้วย sprinkle แสนสวย โอ้ยคุณย่าแซนด์วิชอะไรกันเนี่ย โอ้ทุกคนดูนี่สิ ไอเดียหมากฝรั่งได้ผล ตอนนี้เหลือแค่ต้องตกแต่งแล้ว มีวิปครีม เยลลี่หมีและก็หมากฝรั่งอีก และ sprinkle สีต่างๆ เสร็จแล้ว โซฟีได้เวลาเลือกผู้ชนะ อ๋อ ดูน่ากินจังเลย เหลือเชื่อ จานแรกที่หนูจะลองก็คือ จานน่ารักน่ารักของเชฟ อืม อร่อยมากๆ และไอเดียก็ไม่เหมือนใครด้วย และทีนี้เรามาลองมื้อกลางวันของคุณย่ากัน อืม อร่อยและก็ชุ่มฉ่ำ โอ้โห นี่มันคืออะไรอะ เหลือเชื่อ วาฟเฟิลจากหมากฝรั่ง หวานและก็อร่อยมาก แถมเป่าลูกโป่งออกมาก็สวยสวย หมายความว่าอันนี้ชนะ ฉันชนะ เย้ รู้อยู่แล้ว ขอบคุณนะโซฟี และครั้งนี้หนูต้องการของหวาน นั่นก็คือไอศครีม โอ้ดีมาก ว่าได้สวยจริงๆ แน่นอนเราจะทำจ้า ได้เสมอ ก่อนอื่นฉันจะทำวาฟเฟิลอีกครั้ง ใช่แล้ว งั้นก็ ย่าจะเทนมใส่ชาม และจากนั้นก็ตอกไข่ลงไป เยี่ยมมาก แล้วทำไมต้องทำเรื่องไร้สาระแบบนั้นด้วย ฉันสามารถสั่งไอศครีมก็ได้ เพราะยังไงฉันก็ไม่สามารถทำให้มันอร่อยได้อยู่แล้ว โอ้ นั่นไง ไอศครีมบาสกินโรบินสุดโปรดอยู่นี่แล้ว เป็นไง ฉันทำได้เสร็จแล้วกว่าทุกคนในรอบนี้ อืม อร่อยจัง แต่ว่าคุณย่ายังมีสตรอเบอรี่อยู่นะ และทำไมไม่เอามาสักหน่อยล่ะ ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน เอาวัฟเฟิลมาใส่ภาชนะ และจากนั้นก็บีบวิปครีมลงไป แล้วนี่มันคืออะไรกันเนี่ย ฉันไม่ยอมการขโมยนะ แต่ถ้าคนขโมยคือฉันเองก็ไม่เป็นไร พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย นี่มันผลไม้และกับผลเบอร์รี่ของย่านะ ทำกันได้ยังไง แล้วย่าจะใช้อะไร เหลือแค่แตงกวา ย่าโกงจริงๆแล้ว ช่างเถอะ มีอะไรก็ต้องทำ มันออกมาทั้งอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพ ไอศครีมแตงกวากำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ หวังว่ามันจะอร่อยและโซฟีจะชอบ และย่าจะตกแต่งด้วย และก็เสียบแตงกวา นี่จ้ะเสร็จแล้ว โซฟีได้เวลาลง สวยจังเลย เอ่อ ยกเว้น อันสีเขียวๆน่ากลัวน่ากลัวนี่มันคืออะไร แตงกวางั้นเหรอ ใช่แล้วจะลองสิ ก็ได้ค่ะ หนูจะลอง เออ จะอ้วกอะไม่อร่อยเลย ฮ่าฮ่าคุณย่ากับการทดลองของเธออีกแล้ว โอ้ แต่ของไมลี่ดูน่าอร่อยมาก มาลองกัน อืม อร่อยมากๆเลย ทีนี้ก็ได้เวลาลองไอศครีมของเชฟแล้ว อืม มันไม่ใช่แค่ไอศครีมแต่เป็นของหวานจริงๆ โอ้เยี่ยมเลย มีขนมมากมาย ละลายในปากด้วย หยุดกินไม่ได้แล้ว อันนี้ชนะค่ะเชฟ โอ้เยี่ยม ในที่สุดฉันก็ชนะใสๆ